ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม YouTube เพชรไลเอ็กตั้งแต่เกม rov เปิดมาก็นานแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดต map ใหม่ๆเข้ามามากมาย เรามาอยู่กับสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมดุลของเกม แต่ rov ไม่เคยลืมอัปเดตและไม่เคยเอาออกกับสัญลักษณ์ขององค์กรที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมและมีดวงตาอยู่ตรงกลาง ว่ากันว่าเป็นองค์กรที่กุมอำนาจของโลกใบนี้ องค์กรอิลลูมินาติ ตั้งแต่เกม rov ได้เปิดให้บริการมากี่ปีไม่รู้ครับ มี map อัปเดตมา หนึ่งถึงสาม map ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับอืมอันนี้ขอโทษด้วยนะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยเห็นสัญลักษณ์อิลูมินาติผ่านตามาแล้วทุกคน เพราะว่ามันเกิดอยู่ที่มังกรกับดาร์คไซเยอร์ อันนี้ผมบอกเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อหลายคนไม่เคยรู้จัก ทุกคนเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นรูปนี้แล้วก็เพลงนี้ครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอิลูมินาติคืออะไร แล้วทำไมมันเป็นสิ่งลี้ลับใน rov นะครับ คือมันเป็นองค์กรในตำนานแล้วก็เป็นองค์กรที่ดังมากๆ ดังถึงขั้นที่ว่าศิลปินอย่างจัสตินบีเบอร์เคยทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนเวที หรือคอนเสิร์ตเพื่อแสดงสัญลักษณ์อิลูมินาติ องค์กรอิลูมินาตินั้นมีตัวตนอยู่จริงบนโลกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อืม มันมีฉายาว่าผู้อยู่เบื้องหลังการปกครองของโลก หรือผู้กุมอำนาจสูงสุดของโลกอิลูมินาติ แบบประมาณว่าเป็นผู้จัดระเบียบโลกอะไรแบบนี้ อืม เชื่อกันว่าเบื้องหลังเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนั้นเป็นฝีมือของอิลูมินาติทั้งหมดเลยครับ เช่นเหตุการณ์ล้มล้างระบอบกษัตริย์อืมเมื่อก่อนนี่โลกเราปกครองด้วยระบอบกษัตริย์นะครับ แบบว่ามันใช้ทาสอะไรแบบนี้มันโหดร้ายเกิน หรือเหตุการณ์
สงครามโลก
ก็เป็นฝีมือของอิลูมินาติเหมือนกัน แต่เราจะไม่พูดถึง
สงครามปัจจุบัน
และก็ครั้งหนึ่งในประเทศไทยของเรามีเรื่องของอิลูมินาติเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ทีนั่นก็คือพรรคเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับเขาเรียกว่าพรรคเพื่อยุคใหม่อะไรทักอย่างแหละ เออ เป็นสัญลักษณ์อิลูมินาติ เป็นสัญลักษณ์อิลูมินาติเหมือนกับอิลูมินาติเหมือนกันนะครับ เออ แต่อันนั้นคือกลับหัวอะไรแบบนี้ ตอนนั้นน่ะเป็นคดีเลยเว้ย ว่าประมาณว่านักสืบมาสืบว่า เออ ใช่แล้ว ซึ่งสัญลักษณ์ของพรรคยุคใหม่นั้นมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ก้มลง ซึ่งมันสื่อซึ่งมันสื่อถึงองค์กรลับสมาคมอิลูมินาติแน่นอนครับมันมีนักสืบมาไขคดีอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็เขาพูดไปแบบนั้นนะ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เดียวกับอิลูมินาติ ใช่ เขาเลยคิดว่าพรรคยุคใหม่คืออิลูมินาติแน่นอนฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยหรือก็คือองค์กรอิลูมินาติเป็นองค์กรที่อยู่เบื้องหลังของโลกคล้ายๆพระเจ้าอะไรแบบนี้ แต่เป็นองค์กรเป็นมนุษย์ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัวตนอยู่จริงนะครับผม ส่วนข้อมูลที่เหลือทุกคนก็ไปหาเอาเองนะครับ กลับมาใน rov นะผม ทีนี้เรามามีทฤษฎีกันในเกม rov เอ่อทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ ผู้พัฒนาของเกม rov คือสมาชิกขององค์กรอิลูมินาติ เอาละนะเราจะมาสืบกัน ผู้พัฒนาใส่สัญลักษณ์นี้มาในทุก map แล้วเมื่อเราเอาสามเหลี่ยมที่ผมพูดอยู่ในคลิปนี้ในทุก map ของเกม rov ตั้งแต่เกมเปิดมาเทียบกับสัญลักษณ์ของอิลูมินาติ เดี๋ยวปรับอีกนิดนึง อ่าเนี่ยใช่เลยครับ ใช่เลย ตอนนี้ผู้พัฒนากำลังส่งสัญญาณว่าผู้พัฒนา rov เป็นสมาชิกของอิลลูมินาติ นี่ก็คือทฤษฎีที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่ก็คือทฤษฎีของผมเองนะครับเอ่อที่ผู้พัฒนาใส่สัญลักษณ์ของอิลลูมินาติลงมาในเกม rov ทุก map ตั้งแต่เกมเปิด หรือโหมดไหนด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้ ผมคิดว่าคงจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเกม rov นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสัญลักษณ์นี้ rov ก็จะไม่ใช่ rov มันเป็นภาพจำเหมือนโลโก้ ว่ามังกรอยู่ตรงนี้ จุดเกิดของมังกรอยู่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ย blah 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 แต่เดี๋ยวก่อนนะเรื่องของผู้พัฒนาเป็นสมาชิกขององค์กรอิลลูมินาตินั้น เอ่อถึงอิลลูมินาติจะเคยมีตัวตนอยู่จริง แต่นานแล้ว ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ ไม่รู้อันนี้อาจจะมีก็ได้ แต่เรื่องที่เป็นพระเจ้าของโลกหรือผู้อยู่เบื้องหลังของโลกนั้น มันไม่จริงนะครับอันนี้ แต่ไม่แน่นะครับว่าองค์กรอิลลูมินาติอาจจะมีอยู่จริงอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับคนที่เชื่อ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของอิลลูมินาติองค์กรในตำนาน เรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่ดังมากๆนะครับ เมื่อก่อน มันดังมากจริงๆนะไอ้เรื่องเนี้ย เออ แต่บางคนก็อาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วก็เว็บที่ผมได้ไปอ่านมาก็คือเว็บก็คือเว็บข่าวไทยรัฐนะครับ บทสรุปแล้วก็คืออิลลูมินาติเคยมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แบบว่ามีหลักฐานเลยมันมีที่อ้างอิงเลย แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะเออทุกคนก็ลองไปหาดูนะครับ เรื่องที่ว่าองค์กรอิลลูมินาติเป็นผู้กุมอำนาจของโลกหรือปกครองโลกอะไรแบบเนี้ยมันไม่จริงเว็บไทยรัฐเขาใช้คำว่าในนิตยสารนั้นเขาแต่งเกินจริงอะไรแบบเนี้ยเออแต่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ใครก็ไปรู้นะ แต่สำหรับผมผมคิดว่า อาจจะเป็นนิตยสารนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ในยุคนี้ไม่มีไม่น่าจะมีใครรู้แล้วเออเออคลิปนี้ทำมาเพื่อคอนเทนต์และก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบมากๆก็กดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ See you again.